อยู่กันในกิลวอร์ ซึ่งไม่รู้เป็นรอบที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นรอบเริ่มต้นของศึกใหญ่เลยหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แล้วก็เจอกิล TRX พลังรวมประมาณ 2,280 ล้าน ก็ลูกกิลก็ตีให้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ฐานใหญ่ที่ตายไปแล้ว 45 รอบ ค่อนข้างเยอะ แต้มนั้นถึง 90,000 เราไปตีหน่อย โบลอสใช้ตามนี้เลยนะครับเราตีไงดี นี่ไงตีเลยนะว่าจะขนาดไหนกันเชียวนะ นี่ ยังคิดไม่ออกเลยนะว่า จะลงเป็นรอบต่อรอบหรือรอรวมคลิปทีเดียวดี ทุกคนว่าไง เอาเป็นตีกิวอลดีกว่าแต่คลิปจะสั้นไปอะสินะ ก็โอเค เอาเกลวินตีใครดี เกลวินตีนี่อะไร <laughs> เราจะคิดอะไรมากสุดท้ายก็ชนะอยู่ดีนะ ไม่น่าคิดเลย เปิด auto เลย คีเอนจินไป ศูนย์ damage เจน็อก ulti ไป เบมอยู่ที่762 ล้าน เฮลเฟมเปิดไปที่388 ล้าน ติดโล่ทั้งทีม เบมระเบิดอีกทีหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ และเขาก็สวนกลับมาที่ฝั่งสี่เงา เฮ้ย นั่นแหละนะ น่าจะใช่ระเบิดพีปิกซิลเตะไป damage อยู่ที่ เท่าไหร่วะ37 ล้านมั้ง30 ล้านนะครับลืมดูไม่ทันนะ iPad มันตัวเล็กนะ เหลือทีสุดท้ายนะครับ เรายังไม่ได้ตีใช่ปะอ๋อตีแล้ว โอเค ไปตีกัน เน็ตหมุนแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค ไป ทีนี้กับคอเกริวนะ น่าจะแพ้ทางซูริวแล้วหรือเปล่า ไปดูกัน แล้วก็ไปที่เตะวายุสลาตัน อยู่ที่143 ล้าน แล้วก็ King Engine ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น buff damage มา และเจนอส ulti ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ที่ 1,000 ล้าน damage นะครับเฮลไฟ ulti ไปอีก0 damage เพราะเข้าโล่ล้วนๆเลย แล้วก็เผา พึบ หรือเปล่า เผาหรือเปล่า นี่มันเตะไป และเขาก็แล่ตีกลับมาเป็นการใบ้ skill ด้วย damage 10,000 เยอะมากนะ แฟตแล่ตีมาอีก 1,500 damage โอเคซุยริว ulti ปลดโล่งทีมไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูกเตะยุทธศาสตร์ไปที่174 ล้าน แล้วก็ไล่212 ล้าน และก็เหลือแฟตตัวเดียวที่มีหลบหลีก ต่อไปเจนอต ulti ไม่เข้าแน่นอน หรือเปล่า อยู่ที่2 damage นะครับ แฟตนี่ตัว meta จริงๆนะ เฮลไฟตีเข้าอีกที่33 damage นะ โอ้โห โหดจริงๆ แล้วก็แฟต SSR บวกตัวนี้ บอลตีไป สู่ damage นะโอ้โห นี่มันตัว SP หรือเปล่าเอาตายไปแล้วนะครับ damage 40 แต้มชิงชัยแล้วก็แตกอีกนะครับ ก็แต้มอยู่ที่ 95,900 แต้มนะครับห่างกันอยู่ถึงประมาณ 95,400 แต้มนะครับเขาจะพลิกได้หรือเปล่าเราไม่ต้องรอดูนะครับเพราะพลิกไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็โอเคครับจบกันแล้วครับกับ part 1 ซึ่งอาจจะรวมหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ใครคอนเทนต์อะไรก็